สวัสดีวันนี้นะครับ มาเอาต่อออกจากโรงเรียนบัวใหญ่นะครับ บ้านพระครูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ เริ่มแล้วนะครับ รอไปดูกันนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมวิธีเอาต่อกันอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังจะถอยรถ ไปตั้งฉากนะครับ ว่ามัน จะเอามาแบบไหนนะครับ กับบรรยากาศนะครับ หวาดเสียวนะครับ ถอยเข้ามาแล้วนะครับบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้ ดูนะครับ ก็ประมาณนะครับ ดูรังต่อนะครับ ลองดูนะครับ ช่วงนี้ โอ้โหรังใหญ่พอสมควรนะครับ วันนี้ก็ มาออกให้ บ้านพระครูนะครับ โรงเรียนบัวใหญ่กันนะครับบรรยากาศนะครับ ลองดูจะออกมาแบบไหนนะครับ โอ้โห นะครับ บรรยากาศ เสียวกันทั้งนั้นนะครับ ดูนะครับ จะออกมาแบบไหนนะครับ ดูกันไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ขับต่อกันไปนะครับ บรรยากาศนะครับ ดูตอนนี้ กำลังหามุมที่จะเอานะครับ ว่า จะเอาได้ไหมครับ ตอนนี้ ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ที่โรงเรียนบัวใหญ่นะครับ บ้านเรานะครับ จะมาเอาต่อนะครับ ฝากนะครับ ใครมีแถวไหนนะครับ เรียกใช้ได้นะครับ บัวใหญ่บ้านฉันนะครับ เพจบัวใหญ่บ้านฉันนะครับ นะครับ บรรยากาศดูเข้าใกล้ๆนะครับ บรรยากาศเสียวมาก คุณนะครับ ลองจับดูกันนะครับ เดี๋ยวจะมีการลองจับดูนะครับ ว่ามันจะออกไหมลองโอ้ยนิดๆเอาไม่กล้าจับแรงนะครับ กลัวรังมันแตกนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ลองดูตอนนี้ ถ่ายใกล้ๆนะครับ โหนะครับ บรรยากาศนะครับโอ้ทำอะไรกันนะครับ นี่นะครับ รังใหญ่พอสมควรนะครับรังตลอนะครับ กะนะครับนี่ มาดูกันมาดูกันนะครับ การเอาต่อ นะครับ โอ้ยสุดยอด
จัดเลย
อุลตร้าแมนมาเอาต่อ <laughs> บรรยากาศเฉียวๆเอ้ยจะเลยนะครับ นี่ ไปเอากันนะครับ นี่ดู ขยับนิดนึงนะครับ เอามุมนะครับไม่ นะครับโอ้ย
ตัดสวยๆนะเอาสวยๆตัดยาวๆตัดขวดยาวๆ
โอ้ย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 ไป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  เข้าไปใกล้ๆตีฟันเลยฟันเลยเสียวเสียวเสียวฟันฟันฟัน เออ ฟันเลยฟันเลยเอาเขาใกล้ๆตีโอ
ตัด้สูงๆตัดสูงๆ
บินนะครับตอมหัวดังปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กเลยพระท่านโอ้โห โอ้โหขนาดนี้โอ้โหดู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 วัดเสียวโอ้โหแม่ต่อบิน
เอ๊ะตัดสูงๆเอาตัดเอา
ล้อมตัวเลยนะครับ โอ้ ตายแล้วตายแล้วโอ้โห โอ้โอ้เต็มตัวเลยโอ้โหดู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 แมนบินอุบัติเสียวปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักเต็มหัวเลยครับพระนคว่าโอ้โหโอ้โห โอ้หลบนิดนึงโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่กลัวนะครับฟันอีกปูโอ้โหคัดคัดคัดอุ้ยเต็มตัวเลยโอ้โห หลบมา ดูมุมโอ้โหตกเลย ฟันมานะครับโอ้บรรยากาศนะครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับตกใส่รถประมาณนี้นะไม่ใช่ไหมครับโอ้ใช่จริงๆครับแหม หวาดเสียว ดูการเอาต่อนะครับฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับการเอารังต่อนะครับฝากด้วยทาง เพจบัวใหญ่บ้านฉันด้วยนะครับสนับสนุนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ยังขาดนะครับ ผู้สนับสนุนที่จับงูนะครับ ใครที่สนับสนุน เชิญได้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ นะครับขอบคุณนะครับฝาก ทางเพจบัวใหญ่บ้านฉันด้วยนะครับ และอีกทางนะครับ ฝากทางนะครับ คน อีสาน พากินชมเที่ยวด้วยนะครับเข้าไปชมนะครับทาง YouTube นะครับ อีสานพากินชมเที่ยวนะครับ ก็อีกนี้ก็ฝากทางเพจบัวใหญ่บ้านฉันด้วยนะครับ เชียวเชียวโอ้ยดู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  ลูกหนอนมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับโอ้ตอนนี้โอ้ดูดูบินขนาดบินนะครับติดรังนะครับ ตอนนี้กำลังจะเอาออกนะครับ ไล่แม่ออกนะครับ
เอกปัดแม่ออกนี้ไกลๆปัดแม่มาลง
นะครับโอ้โหดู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 เคลื่อนรถไปนะครับเอาบรรยากาศอย่างนี้หวาดเสียว โอ้ยรังใหญ่ด้วยดูดูมันแตกโอ้โหปัดตอนนี้กำลังจะไล่แม่ออกนะครับ นะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ ดูโอ้โหมาดูกันนะครับฝากทางช่องทางเพจของเราด้วยนะครับบัวใหญ่บ้านฉันนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับวันนี้ก็ ภารกิจแรกของ เพจบัวใหญ่บ้านฉันนะครับเขาแจ้งมาให้ไปเอาต่อออกจาก นะครับบ้านพระครูนะครับโรงเรียนบัวใหญ่นะครับวันนี้ก็จัดไปหนึ่ง งานนะครับขอบคุณนะครับที่ฝาก ด้วยนะครับติดตามให้ด้วยนะครับทางเพจบัวใหญ่บ้านฉันนะครับ ทุกคนด้วยนะครับ ก็เป็นหวาดเสียวนะครับ วันนี้โอ้โห ร่างใหญ่ร่างใหญ่ โอ้ย นะครับขอบคุณนะครับฝาก ทาง FC เพชรบัวใหญ่บ้านฉันด้วยนะครับทาง FC ทุกที่นะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามา ทักทายคอมเมนต์นะครับฝากกำลังใจ ให้กันทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับทาง
แม่นหมดยัง
ช่องเพจ บัวใหญ่บ้านฉันด้วยนะครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ